สวัสดีครับ จากคลิปความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราทำการทดสอบระบบภาพของทีวีไปแล้วใช่ไหมครับว่าทีวีของเรา support ภาพอะไรไปบ้าง วันนี้ครับมีอีกคลิปหนึ่งมานำเสนอก็คือ เรื่องของการทดสอบระบบเสียงว่าทีวีของเราครับ รองรับระบบเสียงอะไรบ้าง เพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่า เดี๋ยวนี้นะครับเห็นไหมครับทีวีเราเป็นสมาร์ททีวีใช่ไหมครับ สามารถเล่นแอปในทีวีได้นะครับมี Disney Plus Netflix Apple บางคนชอบถาม เอ๊ะทำไม ผมซื้อทีวีมาแล้วดู Netflix แล้วทำไมไม่ได้เสียง Atmos ล่ะ ก็ Netflix เขามี Atmos ใช่ไหม วันนี้นะครับเราต้องมาทดสอบตัวทีวีของเราก่อนว่า ทีวีของเราลบอ่าเขาเรียกว่ารองรับระบบเสียงอะไรบ้าง ถ้ามันไม่รองรับแล้วเราจะแก้ไขอย่างไร ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต้องทำอย่างไรก็นี่เลย เดี๋ยวผมแจกไฟล์คลิปเสียงไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับ เมื่อเราโหลดไฟล์คลิปเสียงมาไว้ใน ยู เอส บี แล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้ครับเสียบเข้าไปในทีวีเราเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ อ่าเสียบเสร็จแล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเสียบ ยู เอส บี เข้ากับทีวีแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มทำการทดสอบกันเลย เดี๋ยวขอแจ้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบกันนะครับ เครื่องเสียงที่ใช้ก็คือจะเป็น soundbar นะครับ รุ่น Samsung คิว เก้าห้าศูนย์ ที นะครับ เก้าจุดหนึ่งจุดสี่ Channel นะครับ รองรับระบบ Atmos แล้วก็ระบบเสียง DTSX นะครับ อ่าก่อนทดสอบระบบเสียงนะครับ ต้องตั้งค่าที่ทีวีก่อนครับ ตั้งค่าเสียงให้เป็น Pass Through นะครับ วิธีก็แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันครับ อย่างของผมก็คือกดที่ปุ่มที่รีโมทนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองอะครับ มาที่โหมด Audio ครับ หาคำว่า Digital Audio Out ครับ แล้วดูว่าของเขาครับ ตั้งเป็น ตัวคำว่า Pass Through ไหม ถ้าตั้งไว้แล้วก็ปล่อยผ่านไปเลย แต่ถ้าของใครยังเป็น Auto หรือว่าอะไรอยู่แล้วก็เนี่ยครับเลื่อนมาให้เป็น Pass Through ก่อนนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยของผมเป็น Pass Through แล้วผมก็ back กลับไป วิธีการทดสอบ เอ่อเรียกว่าใช้แอปนะครับ ก็มี สอง แบบก็คืออย่างของ ที ซี แอล รุ่นนี้ครับ ไม่ต้องลงแอปเพิ่ม เขามีมาให้อยู่แล้วชื่อว่า Media Player หน้าตาจะเป็นคล้ายๆกับคลิปที่แล้วที่ผมทดสอบภาพอะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย Media Player แต่ถ้าของใครทีวีไม่มีนะครับ ไม่มีตัวนี้ไม่มีตัว Media Player เนี่ย ต้องลงแอปเพิ่มอาจจะเป็น วี แอล ซี Player ก็ได้หรือว่า Kodi Player ก็ได้ครับ อันนี้สามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับ อ่าอันนี้ผมใช้ Media Player จะดีมากเลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เราโหลดเอาไว้นะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาไฟล์แรกก่อนครับ ดี ที เอส เอาหมด ดี ที เอส ก่อนแล้วกันครับว่าเขารองรับไหม อ่าขออนุญาตเรียงไฟล์ก่อนนะครับ จะได้หาง่ายๆ sort by name ก่อน อ่าไฟล์แรก ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง มีภาพครับ แต่ว่าไม่มีเสียง แสดงว่าอ่าไม่ support นะครับ อ่าไฟล์ที่สอง ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ ห้าจุดหนึ่ง อ่าเหมือนเดิมครับผมมีภาพครับ แต่ว่าไม่มีเสียง อ่าไฟล์ที่สาม ดี ที เอส เอช ดี เอ็ม เอ เจ็ดจุดหนึ่ง อ่าเหมือนเดิมครับ มีภาพครับ แต่ไม่มีเสียง อ่าต่อมา ดี ที เอส เอช ดี เอ็ม เอ เจ็ดจุดหนึ่ง อ๋อก็คือไฟล์เมื่อกี้นั่นเองพอดีมีสองไฟล์ โทษทีครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ support มีภาพไม่มีเสียงเหมือนเดิม แล้วก็ไฟล์สุดท้าย พระเอกของงาน DTSX มาไหม ก็เหมือนเดิมครับ ขึ้น no support มาเลย ภาพมาครับ แต่ว่าเสียงไม่มี ก็แสดงว่าทีวีรุ่นนี้นะครับ ไม่ support ไฟล์ที่เป็นตระกูล ดี ที เอส เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์อะไรไม่ support เลย ดี ที เอส ตัดทิ้งนะครับ ใช้ไม่ได้ อ่า ไม่เป็นไร ดีมาฝั่ง Dolby ก็ได้ครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวขอเรียง อ่า เรียงเขาเรียงไว้ให้แล้ว เริ่มกับไฟล์แรกนะครับ Dolby Digital สองจุดศูนย์
You want it loud?
Listen, fella, can you just flap your wings into the microphone so that we can get out of here?
อ่าโอเคภาพมี เสียงมานะครับ Dolby Digital สองจุดศูนย์ ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ ของทีวีทั่วไปต้องมีอยู่แล้ว ต่อไป Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง อ่า โอเค ภาพมาครับ เสียงก็มา ต่อไปไฟล์ที่สาม Dolby Digital Plus เจ็ดจุดหนึ่ง อ่า ภาพมาเสียงมีนะครับ Dolby Digital Plus ได้ ต่อไปครับ ไฟล์ Dolby ทู เอช ดี ห้าจุดหนึ่ง มาแล้วครับ มาแต่ภาพครับ เสียงไม่มา อ่า ไม่ support นะครับ ที่เป็น Dolby ทู เอช ดี ห้าจุดหนึ่ง ต่อมาครับ Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง อ่า เหมือนเดิมครับ มีแต่ภาพไม่มีเสียง ต่อไปนะครับ ไฟล์ Dolby Digital Plus ห้าจุดหนึ่ง with Atmos อ่าครับ อันนี้ภาพมีเสียงมี
This is Dolby Atmos, the world's first object.
แต่ว่า แต่ว่านะครับ ถ้าระบบที่ถูกต้องจริงๆ คือ อันนี้มันเป็นไฟล์ Atmos แล้วใช่ไหมครับ ตัว soundbar ของผมนะครับ เวลาเล่นเขาต้องขึ้นสัญลักษณ์ Atmos ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูกดอีกทีหนึ่งที่หน้าจอนะครับว่า เขาขึ้นสัญลักษณ์ไหม เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ที่พอดีของ Samsung เขาหน้าจอเขาอยู่ตรงนี้ ถ้าระบบที่ถูกต้องนะครับ Atmos จะต้องขึ้นนะครับคำว่า Dolby by Atmos อาจจะผมจะลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพภาพมาแล้วเสียงมาไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีแสดงว่า
This.
ตัวนี้ครับเล่นได้จริงๆแค่ระบบ Dolby Digital Plus นะครับ ยังไม่ใช่ถึง Atmos นะครับ ยังไม่สนับสนุน Atmos นะครับ เล่นได้แค่ไฟล์ Digital Plus นะครับ อ่าไฟล์ต่อมาครับ ห้าจุดหนึ่ง แล้วต่อมา Dolby Digital Plus เจ็ดจุดหนึ่ง with Atmos อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอเปลี่ยน track เสียงก่อน พอดีไฟล์นี้มันมีสอง track อยู่ข้างในครับ อ่าเล่นได้ครับ Dolby Digital Plus เจ็ดจุดหนึ่ง with Atmos เล่นได้ เล่นมีเสียงก็จริงแต่ว่าคล้ายๆกับ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อกี้ครับ คือไม่มีคำว่า Atmos ขึ้นที่ตัว soundbar ครับ ก็แสดงว่าทีวีเล่นได้แค่ระบบที่เป็น Dolby Digital Plus แค่นั้นเองนะครับ อ่า ต่อมาครับ ไฟล์เดียวๆครับ Dolby Atmos นะครับ with ทู เอช ดี นะครับ มาแล้วครับ เสียงมันดังตูดมีแต่ภาพครับ ไม่มีเสียง อ่า มีแต่ภาพไม่มีเสียงนะครับ ก็สรุปนะครับของทีวีเครื่องนี้นะครับ รองรับแค่ระบบตระกูลฝั่งของ Dolby นะครับ ฝั่งที่เป็น ดี ที เอส ไม่รองรับ ส่วนฝั่งที่เป็น Dolby อะครับ ที่รองรับก็รองรับแค่ Dolby Digital สองจุดศูนย์ Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ Dolby Digital Plus ห้าจุดหนึ่ง Dolby Digital Plus เจ็ดจุดหนึ่ง รองรับแค่นี้ครับ ที่เป็น Atmos ไม่รองรับ ทีนี้ถ้าอยากให้ชัวร์ว่า ไอ้ที่ว่ารองรับเนี่ยเสียงมันออกถูกต้องไหม มันต้องมาอีก step หนึ่งครับ หลังจากที่เปิดเปิดไฟล์แล้วว่า เพราะว่าอย่างที่หน้าจอของผมเนี่ยครับ ที่เป็นตัวของ soundbar ครับ มันไม่แสดงว่าไฟล์ที่เราเปิดอ่ะ มันขึ้นเป็นตระกูลอะไร นึกออกไหมครับ อย่างเขาจะขึ้นแค่สองตัวก็คือที่เป็น DTSX กับ Atmos ทีนี้ไอตัว ห้าจุดหนึ่ง หรือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ที่เราเปิดเมื่อกี้เนี้ย มันออกแล้วเสียงมันออกทุกลำโพงจริงไหม เราก็ต้องมาใช้วิธีหนึ่งคือเข้าที่ Sound Check ครับว่าเขา support ลำโพงจริงไหม อย่างอ่ะตัวแรกตัวนี้ครับ ที่เป็นตัว Dolby ห้าจุดหนึ่ง อะครับ อ่ะครับ ลองดูนะครับว่าเสียงออกครบทุกลำโพงไหมอ่าของ ห้าจุดหนึ่ง เสียงออกถูกต้องทุกลำโพงนะครับ ต่อไปดูอีกระบบหนึ่งที่เขารองรับก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ่าครับ ไฟล์ต่อมาครับ Dolby Digital Plus ที่เป็นระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ
This is the left channel. Next, we have the center channel. Over here is the right channel. This is the right surround channel. Now the right rear surround channel. Next, the left rear surround channel. This is the left surround channel.
The next sound you'll hear is the L F E channel.
อ่าอย่างไฟล์นี้นะครับ Dolby Digital Plus เจ็ดจุดหนึ่ง เล่นได้ก็จริงนะครับ แต่ จากการที่มาเช็ค Channel นะครับ เสียงที่ออกนะครับ ไม่ถูกต้องก็คือลำโพงสองตัวนี้นะครับ ลำโพงด้านข้างตัวนี้นะครับ เสียงไปออกลำโพงด้านหลัง แสดงว่าทีวีอันนี้ครับ เขาจำลองให้เฉยๆนะครับ ให้สามารถเล่นได้ นะครับ เพราะจริงๆแล้วลำโพงสองตัวนี้ก็ต้องออกแค่ตัวด้านหน้านี่นะครับ Channel ด้านหน้า อันนี้คือที่ผมบอกครับว่าเอามาเช็ค ก็แสดงว่าง่ายๆครับ สรุปเลยทีวีเครื่องนี้ครับ เขารองรับแค่ระบบ Dolby Digital ที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง ครับ โดยพื้นฐาน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใคร เล่น Netflix หรือว่าเล่นแอปพวกดูหนัง Apple เนี่ยครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ระบบเสียงที่เขารองรับก็คือได้แค่ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ดูหนังใน Apple ก็ได้แค่ ห้าจุดหนึ่ง ทีนี้ถ้าอยากดูที่เป็นระบบ Atmos ทำยังไงก็ต้องนี่ครับ หาซื้อกล่องอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นกล่อง Android ครับ มาเพิ่ม จะเป็นกล่อง Apple หรือว่ากล่องของ Google เองก็ได้นะครับ มาต่อเพิ่มที่เขารองรับระบบ Atmos นะครับ อันนี้ แต่ถ้าแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไร พื้นฐานก็ใช้ตัวนี้ก็ไปก่อนก็ได้ครับ แอปบนทีวีอันนี้ก็ดูได้ภาพก็คมสมชัดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเข้า Netflix ให้ดูนะครับสักหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โหลดนานนิดนึง Netflix ก็พอดีเมื่อเช้าผมเห็นกระทู้ครับ มีคนถามว่าถ้าทีวีเราไม่รองรับ Netflix แล้วเราสามารถตั้งค่าที่ทีวีให้ Pass Through ได้ไหม ตั้งค่าได้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ อย่าง Netflix อย่างเงี้ยอ่ะผมเรื่อง เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เรื่อง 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 Six Underground ก็ได้ครับ เป็นระบบเสียง Atmos อ่าเรื่องนี้ครับ จริงๆแล้วตัวหนังเขาจะเป็น Atmos คือต่อให้เราตั้งค่าเสียงเป็น Pass Through นะครับ มันก็เล่นไม่ได้เห็นไหมครับ ตัว Netflix ครับเขา detect เขา detect ของเราให้แค่ระบบ ห้าจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะส่งเสียง Pass Through ไปให้ตัวของ Soundbar หรือว่า เอ วี อาร์ ทำการแปลมันก็ได้แค่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็สรุปสั้นๆตรงนี้เลยนะครับ ทีวีเครื่องนี้เล่นได้ภาพนะครับ ได้ระบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ แล้วก็ระบบเสียงที่เป็นระบบ ห้าจุดหนึ่ง ถ้าอยากได้อะไรที่มากกว่านี้ก็ต้องซื้อกล่องมาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนไฟล์คลิปเสียง เดี๋ยวผมอัปโหลดไว้ใต้คลิปนะครับ สมาชิกก็โหลดไปลองทดสอบทีวีที่บ้านได้นะครับ ว่าเขารองรับอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ